คุณรู้ไหมว่า สิ่งที่ทำให้เรายังทุกข์ไม่ใช่เพราะโลกภายนอกเลย แต่เพราะสิ่งที่ยังไหลอยู่ในใจ พระพุทธเจ้าทรงเรียกสิ่งนั้นว่าอาสวะ มันคือกิเลสที่ซึมอยู่ลึกสุดของจิต เหมือนน้ำพิษที่ไหลรั่วอยู่ในใจทุกวันที่เราคิดว่าเป็นเรา แต่แท้จริงแล้วคือของเก่าที่ยังไม่ถูกถอนราก พระองค์ไม่ได้เพียงชี้ให้เห็น แต่ยังตรัสไว้ในสัพพสวสูตรถึงเจ็ดวิธี ในการถอนรากแห่งกิเลสให้สิ้นจากใจ ไม่ใช่ด้วยการหนีโลก ไม่ใช่ด้วยการกดข่มจิต แต่ด้วยการเห็น การสำรวม การเว้น และการวางใจให้เป็นกลาง เมื่อปฏิบัติครบทั้งเจ็ดประการ กิเลสจะค่อยๆ สลายไป เหมือนหมอกที่จางหายเมื่อแสงอาทิตย์ขึ้น และนั่นแหละ คือจุดที่ใจเริ่มเป็นอิสระจริงๆ